<coughs> เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DeathDTman TV นะครับผม แล้ววันนี้เรากลับมาอยู่ใน เกม League of legends Wild Rift กันอีกแล้ว
Time to start some trouble.
ซึ่งตัวละครที่ผมเล่นนั้นก็คือ เป็นตัวอะไรไม่ได้นอกจากเจ้าจิ๋วครับผม จิ๋วน้อยกู้โลกไง <laughs> อะไรเนี่ย กะจะให้ผู้ชมทายไง คุณผู้ชมคงทายไม่ได้หรอกนะเลยลิ้นลิ้นพันกันอีกแล้ว
Never had luck.
จะมีสักวัน ไหมที่ผมพูดแล้วลิ้นไม่พันกันนะ
Never needed it. I've seen your future.
โคตรแย่เลยมา
It's got broken bones.
เจอน้องแบรนด์มา
Cat!
แบรนด์รังนกแท้เพื่อนรักผม อุ้ยเจ็บ เจ็บก่อนเลยเบิดก่อนได้เปรียบ <laughs> ก็บ้าละ เหมือนจะฆ่าตัวตายอ่ะ
Tomorrow's the last of my worries.
เฮ้ยแบรนด์โกรธเหรอทุกคนดู น้องแบรนด์โกรธผม อืม
Last chance to be anywhere else.
อืม ผมค่อนข้างจะใจเย็นนะ ผมไม่รีบอะก็คือผมรู้ว่าถ้าผม burst เขาผมแรงกว่า เขาอะ
Look out! Don't blink!
อื ม เจ็บมาดิ บองไหม บอง
Pasts have a way of catching up.
โอ้โห เจ็บ เจ็บ เจ็บแล้ว แบรนด์เจ็บแล้วคุณผู้ชมดู เฮ้ย มีคนขโมย blue buff ว่ะ มีคนขโมย blue buff แล้วโดนโจมตีด้วย
Make me repeat myself.
<laughs> นิ่งเลย
Every second matters.
น่าสงสารเขานะผมว่า <laughs> คือไม่ใช่ความผิดผมนะตรงๆอะ แบรนด์มันจะโป๊กอย่างนี้แหละแต่ผมรอรถถังอะ เฮ้ย คือผมอยากได้รถถังมากตัวเนี้ย
Cat!
อืม อืม สวย สวย เฮ้ย เฮ้ย ดูแบรนด์ดูดิ
Time doesn't heal all wounds.
เอาปะ เอาปะ <laughs> นี่แกจะกลับบ้านเหรอ อย่าเพิ่งกลับนะ มันกลับบ้านนั้นเสร็จผมดิ เสร็จผมดิ
Don't blink!
กลับบ้านใช่ไหม
We'll do it the hard way.
<laughs> หา ยหมดแน่ไอโค
My pasts have a way of catching up.
<laughs> นักตีป้อม ผมน่าจะได้เพลทหนึ่งอะ อือ หวด หวด อึ๊บหลบ
Look out!
ตี เฮ้ยเขาแค้นผมอ่ะคุณผู้ชม เหมือนจะรีบมาด้วยตะกี้น่าจะกด รองเท้ามาเลย
Things aren't gonna improve themselves.
<laughs> กดรองเท้ามาเลย <laughs> ติดสปีด แท็กซี่ไม่ขึ้นแล้ว มีขับมอไซค์มา
Go!
<laughs> ปึ๊บ เออ เจ็บบดี้ เอาไหม คือผมไม่เจ็บนะคุณผู้ชม
Step right up!
ผมก็แค่ตรงเนี้ย
Do over!
อืม เห็นไหมฮึบหลบ ดูดิ เกือบไม่รอด
Every second matters.
<laughs> กลับบ้านละ
Go!
ตบ ฮึบ
Don't blink!
ได้แล้ว เจ็บบดี้ เอาไหมล่ะ ฮึบ
Tomorrow's the last of my worries. Step right up!
โอ้รองเท้าต้านเวทได้คีนแล้วก็น่าจะจบแล้ว ทุกอย่างก็จะเป็นของฉัน อืม นี่ไง เจ็บ เจ็บไหมล่ะ
Every second matters.
เอาไหมล่ะ อืม นี่กลับบ้านสวย
One more time.
<laughs> นิ่งเลย อืม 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 เจ็บไหมล่ะ หลบ หลบแบบพิ้ว พิ้วไหว
Time doesn't heal all wounds.
เก็บฮิวมา เพื่อนนะเก็บเก็บ เก็บ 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 อาหาร
Don't blink! Last chance to be anywhere else.
อืม สวย คือผมอยากแก๊งป้อมบนว่ะ คุณผู้ชมไปไหม ไปนะ ผมไปนะ ผมอยากได้อะ
Go!
<laughs> นิ่งเลย ลาก่อน
Look out!
อืม
Do over!
กลับ ไม่ทัน
Never had luck. Never needed it.
ได้ไหม อืม สวย รัดคิว <laughs> บ๊ายบาย ป้อมล่างน่าจะเอาได้นะ ไปเถอะทุกคน ป้อมกลางไม่น่าจะแตกหรอกมั้ง บ้อง สวยงาม เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ เร็วกว่าอีก มีตกคุ้ง <laughs> เออ เรียบร้อย อืม
Cat, come on!
บอง
Show me something new.
เก็บผม เสร็จผมอันติ
One more time.
เอาต่อไหมล่ะ เอาต่อไหม เอาต่อไหม ผมไปแล้ว ขอโทษ เออ
Things aren't gonna improve themselves.
รอดรอดด้วยรอดด้วย ไปละ บ๊ายบาย เฮ้ย สุดยอดทุกคน เจ็บ เจ็บน่าจะเจ็บ เจ็บมาก
Last chance to be anywhere else.
เออจะช่วย เฮ้ยควาย
My pasts have a way of catching up.
ควาย เอ้ย แป๊บหนึ่งนะเพื่อน เราเล่นได้นะตรงเนี้ย เดี๋ยวผมจะเล่นให้พวกคุณดูนะ ปล่อย ปล่อย ปล่อยนั่นไป เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู
Come get me! Look out!
อืม มองเจ็บอ่ะดิ
You never see this coming.
โอ้โห นิ่งเลย <laughs> ไม่ไหวแล้วเหรอ
Don't blink!
เฮ้ย ขอโทษครับพี่ <laughs> แบนแบบว่า เจ็บใจมาก ตอนนี้แบตโทรศัพท์ผมใกล้หมด แล้วคุณผู้ชม
Last chance to be anywhere else.
ผมรู้สึกว่าผมกระตุก กระตุกมาก ฮึบ
Cat!
อืม
Never had luck.
บอง <laughs> เจ็บไหมเล่า <laughs> เอาไหมล่ะ อย่าเพิ่งหนีผมไปดิ อย่าเพิ่งหนีผมไปดิ ฮึบ อืม สวย คุณผู้ชมผมรู้สึกเหมือนแบตโทรศัพท์จะหมดว่ะ <laughs> เหมือนแบตจะหมดภายใน ตอนนี้เลย
Time doesn't heal all.
เป็นแบบไม่กลัวป้อมเลย
Things aren't gonna improve themselves.
อืม เรียบร้อย นิ่งเลย อืม จบ
Don't blink! Every second matters.
เฮ้ยเกือบไม่รอด <laughs>
Come get me!
ผมว่าผมกลับบ้านไหม กลับเลยเนาะ <laughs> สวย อุ้ย เฮ้ย เกือบเกือบได้
Time doesn't
เฮ้ย ปู ปูไม่มี อ่ะ ปูมี อยู่
Look out! Come on!
<laughs>
Show me something new!
โอ้ พระเจ้า เพื่อนผม
My pasts have a way of catching up.
ไม่น่าเลย เออ เฟียวล่ามาทำอะไรตรงนี้วะ ไม่เอาเพื่อน ไม่เอาเพื่อน เราสู้ไม่น่าจะสู้ได้ ต่อให้สองหนึ่งกันเถอะนะ เฮ้ย ผมว่าผมชนะ อ้าว บอดหาย <laughs> เฮ้ย ดูมาทำดิ
Never had luck.
ไม่กี่บาทเอง
Never needed it.
ห่วงจังเลย เออ ผมไปดันดีกว่า ผมไม่ได้กลัว
Go!
ผมไม่กลัวพี่โอล่าฮะ เพราะว่าผมรวยกว่าเขาเยอะเลย สู้กับเขาเขาน่าจะแพ้ผม เพราะเขาไม่มีต้านเวทค่อนข้างบางไง เฮ้ย คุณผู้ชมแบตมันเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โหโคตรแย่
Tomorrow's the last of my worries.
ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่า คือผมต้องสอดหูฟังเล่น มันทำให้ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนะ อาจจะเป็นเสียงผมนั่งร้องไห้ <laughs> มันเป็นไปได้ไงวะ
Cat! Look out! My pasts have a way of catching up. Don't blink. Come on! Show me something new! Go! Never had luck. Never needed it. Look out! Cat! Come get me! Go! One. Look out! Don't. Tomorrow's the last of my worries.